ที่ดิน 4 ประเภทที่เราจะต้องชำระภาษีตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง 1 ก็คือที่ดินที่ใช้ในการเกษตรกรรมนะครับทำนาทำสวนทำไร่ ซึ่งตรงนี้ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยที่ดินมูลค่าไม่ถึง 50 ล้าน คุณผู้ชมได้รับการยกเว้นภาษีนะครับ และ 2 ที่ดินที่เป็นที่อยู่อาศัยก็คือบ้านที่เราอยู่นะครับ ถ้าเรามีชื่อในทะเบียนบ้านเป็นเจ้าของที่ดินเจ้าของบ้าน มูลค่าไม่ถึง 50 ล้าน ได้รับการยกเว้นภาษี และ 3 ที่ดินที่ใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับ เช่น ร้านค้า โรงแรม โรงงานอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้ ตรงนี้ก็เสียตั้งแต่ราคาประเมิน 1 บาทแรกนะครับ และ 4 ก็คือที่ดินที่เราทิ้งเอาไว้รกร้างว่างเปล่า หรือว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์ ตรงนี้ก็จะเสียภาษีในอัตราที่สูงนะครับ นี่คือที่ดิน 4 ประเภทที่เราต้องเสียภาษีตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ ซึ่งท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะแจ้งการประเมินไปที่เรานะครับ ถ้าใครไม่ได้รับหนังสือแจ้งการประเมิน ก็แสดงว่าเราไม่ ต้องเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ถ้าใครได้รับแจ้งการประเมินแล้วเราดูแล้วเนี่ยไม่ถูกต้องก็สามารถไปอุทธรณ์ไปคัดค้านการเสียภาษีได้นะครับ